สำหรับมื้อนี้ซาโซจะมาเฮ็ดก็คือเป็นเมนูเส้นเล็กบ่พิมพ์
เส้นเล็กหรือว่าต้มยำเส้นเล็ก
แม่นๆบ่แม่น
ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็ก
บ่แม่น
ผัดเส้นเล็ก
บ่แม่น
ตำเส้นเล็ก
บ่แม่น
โอเคอ่ะไปแล้วแต่ซาโซคำว่าลาบทุกคนลาบแล้วมีน้ำมะขามเปียกกับน้ำเสื่อม
ใส่ มะนาวหนึ่งบวง หนึ่งบวง
หนึ่งหน่วย เดี๋ยวพิมพ์ขึ้นคลิปต้นฉบับให้เบิ่งทุกคนเปรียบเทียบกันนี่เห็นบ่ โอ้โห ทุกคน น่ากินมาก
ธรรมดาต้องกินกับผักสด โอ้บ่เพื่อน จะบ่วินหัวบ่นี่
น้ำมือ สบายดีทุกคน
สบายดีจ้าทุกคน
โดยสบายดีพ่อแม่พี่น้องทางเมืองไทยและก็อยู่ที่ต่างประเทศนะทุกคนหลายๆประเทศที่ว่าได้เข้ามาชมคลิปของเราหรือบ่
ก็บ่ฮู้
ก็บ่ฮู้ <laughs> ทักทายสบายดีไว้ก่อน
แม่นๆว่า
สาวโซ กลับมากินเส้นกันอีกตึมครั้งหนึ่งกับอาหารไทยเมนูนี้
แม่นทุกคน เมนูนี้ชื่อว่าเราจะนำเสนอแฮงทุกคนเห็นแล้วโอ้น้ำลายย้อยน้ำลายไหลเลยเห็นแล้วเป็นเมนูที่ว่าอยากกินแฮงทุกคนเป็นที่ว่าเมนูซาโซน่าจะมักก็แหละบ่ฮู้แต่ว่าบ่เคยกินบ่ฮู้ว่าแซ่บหรือบ่แต่ว่าต้องแซ่บแน่นอนทุกคนเพราะว่าเป็นเมนูเส้นหั้นน่ะบ่พิมพ์สำหรับมื้อนี้ซาโซจะมาเฮ็ดก็คือเป็นเมนูเส้นเล็กบ่พิมพ์
แมน เส้นเล็กหรือว่าต้มยำเส้นเล็ก
แม่นๆบ่แม่น
ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็ก
บ่แม่น
ผัดเส้นเล็ก
บ่แม่น
ตำเส้นเล็ก
บ่แม่น
โอเคอ่ะไปแล้วแต่ซาโซ
สำหรับมื้อนี้ซาโซจะมาเฮ็ดลาบเส้นเล็กทุกคน
โอ้ เดี๋ยวกลับขึ้นมาก่อน
ลาบหมูยอ
กลับขึ้นมาก่อนกลับขึ้นมาก่อนลาบเส้น
เส้นเล็ก แม่นแม่น
มันสิเป็นไปได้บ่ซาโซลาบเส้น
เป็นไปได้บ่คือแม่นเขาเจ้าเฮ็ดกินน่าแซ่บ
เส้นหยังเราเป็นเส้นหยัง
มาได้โซเอาเส้นมาให้เบิ่ง เส้นก๋วยเตี๋ยวนี่แหละบ่พิมพ์ นี่ เส้นหมี่โกอะไรสักอย่างอะบ่รู้ชื่อทุกคนอ่านชื่อบ่ได้
เอาไปบอนแซง โกเด้งอ่ะบ่แม่น
เอาว่าไปแล้วนี่
อ๋อเส้นก๋วยเตี๋ยวโกเม้งโกมั่งโกเม้ง
บ่ฮู้ทุกคน อ๋อ แต่ว่าเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กตัวนี้ทุกคนคล้ายๆแบบว่าเป็นเส้นหมี่นั่นแหละ ที่เขาเจ้ามาเฮ็ดลวกเฮ็ดกินก๋วยเตี๋ยวเรือนั่นแหละทุกคนแม่มื้อนี้เราจะมาเฮ็ดลาบกัน
เส้นก๋วยเตี๋ยวเหลือ
ลาบจะใส่หมูยอแล้วก็หมูบดทุกคน
เดี๋ยวคำว่าลาบ ที่ว่าพวกเขาเคยกินมา ส่วนหลาย ที่เราเคยกินมาก็คือพวกลาบเนื้อลาบปลา
แม่น
ลาบหมู
แม่น
แต่นี่คือลาบเส้นเอ้ยเยอะเอาดีๆซะโซเป็นอาหารไทยมันบอกตอนนี้ก็
ไปเบิ่งมาแล้วแม่นเป็นอาหารไทยแต่ว่าก็ดังได้บ่พิมพ์ดังอยู่ในแบบต่อๆเลยหั้นน่ะ
อ๋อ ต่อก็คือติ๊กติ๊กนะทุกคนเป็นแอปหนึ่งของอันโซเชียลมีเดียนั่นแหละซาโซไปเจอมามันบอก
แม่น ซึ่งวัตถุดิบหรือว่าเครื่องปรุงก็มีประมาณนี้บ่พิมพ์ ถ้าโซจะแนะนำเลยเนาะนี่ก็จะมีน้ำมะขามเปียกใช่ป่ะพอพิมพ์ห้ากะเฮ็ดใหม่ๆทุกคนแล้วก็จะมีน้ำตาลเคี่ยว
อือฮึ
แล้วก็จะมีเครื่องเคียงที่จะใส่ก็มีถั่วฝักยาว มีหอมแดง แล้วก็จะมีมะนาว
อ๋อ
พริกป่นแล้วก็จะมีแต่น้ำปลาซำนี้บ่าวพิมพ์ที่ว่าจะเป็นเครื่องปรุงของเขาโอ้นี่บ่าวพิมพ์ข้าวคั่วห้างกระต่ำแล้วใหม่ๆทุกคนนี่
เดี๋ยว แม่นแล้วแล้วก็หม้อ
แม่นหม้อจะลวกเส้นทุกคน
เดี๋ยวคำว่าลาบทุกคน <laughs> ลาบแล้วมีน้ำมะขามเปียก กับน้ำ
ใช่
นี่ก็ น้ำเสื่อม
แม่น่าจะเป็นยำนะบ่าวพิมพ์ ยำแต่ว่า
แต่ว่าในคลิป
มาใส่ข้าวคั่วหรือว่าใส่น่ะแม่นเลย
ก็ซ่อนเป็นลาบหรือเป็นยำเป็นลาบ
เป็นลาบ แต่ซาโซคิดว่ามันคล้ายๆเป็นประเภทแบบประเภทยำอะนะ
ยำผสมลาบ
แม่นแม่
น่าจะแม่นเพราะว่ามีข้าวคั่วเข้าไปนำเนาะ
มาปล่อยไล่แล้วทุกคนลงมาลงมือเฮ็ดกันเลย
ก่อนอื่นเดี๋ยวให้โซจัดการเลย
ลวกเดี๋ยว หมูสับนี่
ทุกคนเดี๋ยวให้โซเตรียมหมูบดนะหมูบดเกี่ยมมาลวกก่อนเพราะว่าต้องได้ลวกหมูให้สุกกับเส้นนะเพราะว่า อันนี้ก็เป็นอีกตึมโลกหนึ่งทุกคนกับอาหารไทย
ลวกหมูก่อนแม่นบ่ค่อยลวกเส้นอะ
แมน ลวกหมูก่อน เป็นมิติใหม่แห่งการกินอาหารเมนูใหม่ๆอาหารของเมืองไทย นะทุกคน สูตรเด็ดๆสูตรดีๆทุกอย่าง ที่จริงโซโซ่ต้องคนไวๆได้เดี๋ยวเพราะว่าหม้อของมันเดือดเดี๋ยวนี้นะ
ต้องให้ได้ละบัดนี้
สั่นแล้วเดี๋ยวมันจะเป็นก้อนต้องหิบเอาลงแล้วคนพร้อม คนโอเคอย่าให้มันเป็นก้อน ค่อยๆ ได้อยู่ บางคน ที่ว่า สูตรคนแนะนำมาว่าให้ใส่เป็นเครื่องทะเลก็ได้เนาะ
แม่นๆอะไรเป็นเพิ่นใส่กุ้งกับหมูสับนั่นแหละแต่ว่าเรากุ้งบ่มีทุกคน
เป็นพวกกุ้งพวกหยังหั้นนะกุ้งปลาหมึก เปลี่ยนเป็นหยัง
เป็นหมูยอแทน
หมูยอโอเค ว่าแทนกันได้นะในสูตรเขาบอกบ่จำเป็นต้องแบบ
แม่นๆ
ตายโตเราสามารถปรับได้นิดนึงพวกวัตถุดิบเข้าไป โซโซ่ลวกหมูก่อน
ลวกไฟนิดนึงก่อนทุกคนซึ่งว่า <laughs> ช่วงนี้อยู่บ้านซะโซกับฝนตกลิ่นช่องมือช่องคืนติดแล้วทุกคน
อือฮึ
แม่นบ่เป็นเพชรหนทางบ้านซะโซนี่บ่อยากบรรยายเลย
เละตุ้มเป๊ะ เดี๋ยวมื้อหน้าจะถ่ายถนนบ้านเฮาเบิ่งเส้นทาง
<laughs> แม่นๆ
ทางเข้าบ้านทุกคนเห็นแล้วทุกคน
เห็นบ่
คิดฮอด อดีตแน่นอนเมื่อ40-50
<laughs>
ปีหลังของเมืองไทย
เดี๋ยวให้บ่พิมพ์อัปเดตนิดนึงหนทางบ้าน
อือฮึ
คึดหนักเลยทุกคนจะออกบ้านแต่ละมือนี่ ได้แล้วบอกบ่พิมพ์
ซึ่งว่า เดี๋ยวเติมแป๊บนึงก่อน เดี๋ยวจักหน่อยเป็นลูกโลกอันน่ะหูดับเด้
อ้าว
เดี๋ยวเราบ่ได้ถ่ายคลิปมานี่ก็ซ่องมือซอโซ่ซ่อง EP นะก็ยุ่งตามเก่าตามเคยทุกคน
แม่น
หลายคนก็อาจจะเริ่มสังเกตว่าเมนูหลังๆพักหลังนี้ที่ว่าเรามาเฮ็ดนี่ส่วนหลายจะเป็นเมนูอัน
แบบ
ค่อนข้างที่จะบ่ค่อยได้ใส่ทุนหลายเพราะว่าเราบ่มีทุนเฮ็ด
แม่นแล้วก็ เป็นเมนูที่แบบง่ายขึ้นนิดนึงกันแม่นทุกคน
ง่ายๆเราบ่มีเอาง่ายๆเราบ่มีทุนซื้อวัตถุดิบดีๆมาเฮ็ดละ
เรา บ่มีเงินลงทุนแล้วทุกคนจะจ้างง่ายๆ
เงินก็ไปเฮ็ดห้อยเฮือนสร้างบ้าน หมดนะทุกคนให้เอาบ่อนอยู่ให้มันสบายก่อน ฮะ
ซอกห้าตัวที่มันเฮ็ดง่ายๆนะก็บ่เปลืองงบหลายทุกคนจังได๋ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้โซๆกับบ่าวพิมพ์เบิ่งคลิปให้เฮานี่เด้อทุกคนและที่สำคัญ
เบิ่งโฆษณาแด่
ก็อย่าลืมเบิ่งโฆษณาคอมเมนต์หรือกดไลค์กดแชร์ให้เฮาได้ก็ได้แล้วก็คอมเมนต์มาลมพูดคุยแนะนำให้กันได้เด้อทุกคน
อือฮึตักเอาเลย สุกไล่เดี๋ยวจะแข็ง แหม หมูกับขาวจั๊วะเลยทุกคน
นี่ข้าวมันน่าโซเต
แม่มข้าวกับหน้าโซโซ่ ลวกหมูแล้วขั้นตอนต่อไปยังต้องได้เปลี่ยน ลวกนี่ก็ลวกเส้นอีก
นี่ลวกบ่พิมพ์ข้าวขึ้นบ่
แม่นลวกว่าพิมพ์ไม่ข้าวว่าพิมพ์หน้าแหละนี่
ลวกหมูกับข้าวแล้วนี่
นี
พอพิมพ์จะข้าวก็ต้องลวกบ่พิมพ์
่ อยู่ติดกับอันดอกไฟนิดนึงจึงหน้าข้าว
นี่ อ่ะทุกคนลวกเส้น
5 วิเดี๋ยวซาโซ่เดี๋ยวเส้นเปื่อย ตักเอาเลย ตักเอาเลยตักเอาเลย
เพิ่นนำนั่นก็ชื่อว่าบ่พิมพ์ นี่
ห้องขวากับมืดๆทุกคนพอดอกไฟกับคาด ดอกไฟเป้ เดี๋ยวซาโซ่เส้นออกก่อน พอน้ำเขาก็สามารถใส่น้ำอันลวกหมูแหละลวกเส้นต่อได้เลยทุกคนเพราะมันมีเนื้อหมูติดอยู่ในอันหม้อกระทะไล่ ห้องครัวบ้านๆ เสียใส่น้ำเย็นนิดนึงว่ามันติดกันทุกคน
ไปละ มาเดี๋ยวซาโซจะเกี่ยมเครื่องที่เราจะไปยำแล้วค่อยมาเจอกันทีหนึ่งทุกคน
โอเค
มาซาโซจะมาเริ่มเห็ดน้ำลาบกันทุกคน
รับ
แมน ก่อนอื่นใส่น้ำปลา ประมาณ5 ช้อน
โอ้โห
5 ช้อนโต๊ะบ่นี่ก็จะเอิ้นหรือว่าไม่หยัง
แม่นแล้ว5 บ่วงแกง โอเคเห็นน้ำลายเห็นอัน น้ำเห็นมะนาวกับน้ำลายไล่แล้วทุกคนน้ำลายแตก
กินน้ำปลาก็หอมแล้วทุกคน
งาน
ต่อไปแม่นมะขามเปียก3 บ่วง
นี่เอามันเปะเดซาโซ
เป๊ะแล้วบ่พิมพ์โซก็จื้อตามสูตรก็จะบอกนี่แหละ
มะขามเขาแช่น้ำร้อนสดๆเลยทุกคน น้ำจะออกมาเองนะวิธีเอาน้ำข้ามเปียกบานเฮาเห็นแบบนี้ สกัด เอาน้ำออกมา
น้ำตาลเคี่ยวตัวนี้ น้ำตาลเคี่ยวก็3 บ่วงคือกัน อ่ะนี่เลย
น้ำลายแตกแล้วครับพี่น้อง
คนเข้ากัน ประมาณนี้
โอ้สี่
แล้วค่ะ เผ็ดป่น
จุกเลยโอ้โหพอแล้วมั้ง
เอานำหน้าก็ส่งบวงแล้ววะ
โอ้โหทุกคน หอนไส้หอนทองกันไปเลยทีเดียวเชียว
ต่อไปหงบ่มายังบ่พิมพ์ ข้าวคั่วทุกคน
ว่ากระตำหอมๆเลย เอาทุกคนอย่าลืมเด้อ
นี่แหละจะเป็นลาบ
ไป
นอนมีข้าวคั่วนะบ่าวพิม
เงียงกันเว้าแล้ว
แม่น อ้าวซ่องบวงไปจุกๆทุกคน
อย่างมันนี่ก็มะขามเปียกแล้วอย่างมะนาวอีกนะทุกคน
แม่น
ก็พิมพ์ว่าน่าจะออกไปทางอันยำไรกลัวเนาะเพราะว่ายำไทยที่ว่าเราเคยเฮ็ดมากับประมาณนี้แต่ว่าบ่มีข้าวคั่ว
แม่นมะนาวหนึ่งบวง <laughs> หนึ่งบวง
หนึ่งหน่วย
มะนาวหนึ่งหน่วยทุกคน
หนึ่งหน่วยก่อนเด้อซาโซ่เดี๋ยวมันจะเปรี้ยวเกิน
แม่นเพอบ่าวพิมพ์บ่มากินส้ม แต่เศร้าสู้นี่สู้ตาย
ทุกคนซีซั่น
คุณแหง
เป๊ะเลย
แบบลาบเลย
เดี๋ยวไปพิมพ์ขึ้นคลิปต้นฉบับให้เบิ่งทุกคนเปรียบเทียบกันนี่เห็นบ่ ซีซั่นใกล้เคียงกันเลยก็ว่าคือกันเลย จังได ความเค็มความนัวความเปรี้ยว
เนี่ยเปรี้ยวนิดหนึ่ง ใส่น้ำตาลเพิ่มนิดหนึ่งครับบ่าวพิมพ์
อ้าว
ใส่มันเลย
นี่ซีซั่นทุกคนเติมน้ำตาลเสื่อมลงไปเติมนิดนึง
ชิมเท่านึงทุกคน ถ้าเราจะสีให้มันแซ่บเลยได้บ่าวพิมพ์เวลาเราไปคนใส่เครื่องยำมันจึงจะบ่ได้ปรุงอีก
อ๋อ
ข้อเข็มเต็มบวงหนึ่ง
เอาดีๆได้เทือปรุงได้นี่ จะนำผักที่มือไปดนไปนาน
ไอ้ยะ พริกผงเต็มหน่อยหนึ่ง
อ้าวเข้าไป พอแล้ว
หมดกลับเลยทุกคน
น้ำลายแตกทุกคน
มาขี้แยกนี่เอาเครื่องที่เราจะมายำทุกคน
หมูเด้อซาโซอย่าลืมหมู
นี่
เส้นของเรากับผักไปเรียบร้อยกับหมูยอทุกคนเอากับเนื้อหมู
ใส่หมูสับลงไป
เต็มถาดเลย สุดยอด
นี่
โอ้
ถั่วฝักยาว
ห้องเดือก็ได้บ้างเงา ฝักยาวซอยหั่น
ต่อไปก็ หอมแดงนะทุกคน
กินหอมน้ำยำขนาด
ต่อไป
ผักซีลาว บางคนก็ใส่อันนี้ก็ สะระแหน่บ่แม่นสีไปเรื่อยเนาะ
แม่น
สีฝรั่ง
เทน้ำยำลงไปเลยเด้อบ่าวพิมพ์
เลย โอ้โห ทุกคน ของจริง ซีซั่นใส่ซ่องอันบวงเลยซะโซ่คน ซ่องเบืองเลย เก็บไว้ข้างล่างก่อน ทุกคนโอ้โห ลาบเส้นเล็ก ครั้งแรกเปิดโลกแห่งการกินกับอาหารไทยใหม่ๆทุกคน ทุกเมนูนี่โคตรเด็ดกันเลย น้ำยำน้อยบ่ซาโซบ่ได้อยู่เนาะ
ขนมังกร
อาจจะแห้งเกินไปได้นี่ซาโซ ลาบก็ประมาณนี้แหละลาบก็บ่ค่อยมีน้ำ หอมมากหอมพริกแห้งคั่วเด้ กินลาบเลยทุกคนเนาะ
แม่นพอเป็นห้อมข้าวคั่วนี่
เป็นกินข้าวคั่วกินลาบกินอันนั้นแท้ๆเลยนะแต่ว่ามันบ่แม่นมีเนื้อซื่อๆมีแค่หมูยอกับอันนั้นซื่อ
ตกหมดทุกคน
หมู ค่อยๆโซๆคนให้เข้ากันแล้วก็น่าจะซีมได้ละ เบิ่งมันยังข้าวอยู่ อ่ะมื้อนี้ เอากินกันนั่งอยู่หลังกองจักกองคือเก่าทุกคนซอยซาโซ่คน ลาบกับเส้นเข้ากันก่อน คลุกให้เข้ากัน ลาบเส้นเล็ก <laughs> ที่จริงคันถ้าว่าเป็นเมนูแบบนี้สามารถเฮ็ดเป็นลาบได้บ่พิมพ์ก็ว่าเอาแนวอื่นมาเฮ็ดลาบได้คือกันเนาะซาโซเนาะ
แม่นแม่น
เราบ่จำเป็นต้องว่าคำว่าลาบต้องมีแต่เนื้อกับอันหมูหรือว่าแม่นหยังกัน ปลาบ่สิเราสามารถเอาพวกเส้นพวกที่ว่าเป็นแนวอื่นมาเฮ็ดลาบได้คือกัน หรือว่าลาบผลไม้บ่
น่าจะได้อยู่เลย
<laughs> ลาบ
มาเสร็จแล้วบอพิมพ์เดี๋ยวเราจะข้อซีมก่อน
โอ้โห
ประมาณนี้นะทุกคน
ซีซั่นทุกคนซีซั่นลาบจริงๆเลยเห็นบ่ น่ากินมาก
ธรรมดาต้องกินกับผักสดแต่วันนี้เราบ่มีผักหยังเลยทุกคน
กินสดๆเลย
แม่นอ่ะ
เส้นสด
ก็ซีมก่อนเด้อทุกคน
ๆโอ้โห นะ
รสชาติก็ตามมันก็น่าจะแบบเอาแต่ที่เรามักเนาะมักส้มมักหวานมักเค็มได้ก็เติมใส่เอาทุกคนมักเผ็ดมักเค็ม
ซาโซจัดการก่อน น่ากินมาก
ลาบทุกคน
ลาบเส้นเล็ก
ลาบเส้นเล็ก ฟังชื่อก็ยากแล้วทุกคน
ติดใจชาโซ่แล้วยิ้มมุมปากแล้วทุกคน
โอ้บ่เพิ่น
จัดเลยบอก
แซ่บแฮงทุกคนมา
อ้าวไปเอาซ่อมมาให้บาบีบก่อนแม่ซาโซ่เนี่ยกินผู้เดียว อ่ะอดบ่ได้ทุกคน กินกับข้อกันเด้อทุกคน น่ากินมาก
เป็นจังได๋แซ่บแม่นบ่
ยังนี่
สิว่าเป็นยำเอารสยำก็บ่แม่นฮ้องข้าวคั่วมาหั่นน่ะบ่พิมพ์
โอ้โห
ว่าเป็นลาบเลยก็ว่าบ่แม่นหั่นน่ะทุกคนรสชาติมัน
ถึกใจสุดแล้ว
เว้าบ่ถูกเลยนะ
แซ่บมากทุกคน
แซ่บแท้บ่พิมพ์
โอ้โห บ่คิดว่าเอาประเภทเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นอย่างนี้มาเฮ็ดเป็นลาบได้ทุกคน
แม่น
โอ้บ่พิมพ์ว่าเฮ็ดขาย 100% เลยซะโซมีอีกเมนูนึงเลยนี่นะ
แม่น
มั่นใจว่าได้ขาย 100% เพราะคนลาวมัก
แซ่บนะทุกคน
รสชาติมันนี่มัก สุดจัด กินพ่งลาบพริกลาบเนาะ
ข้าวคั่วกระเทิงขนาดทุกคนหอมข้าวคั่วแห้งพอข้าวคั่วใหม่ๆกินกับหอมแดงนี่เข้ากันแห้งทุกคน
อ่าฮะ จัดมุมกล้องงามๆก่อนบอสโซ่แล้วค่อยนั่งกินกันมาทุกคนขอตั้งกล้องแป๊บหนึ่ง
ยอด
มาเด้อพี่น้องกินเขา
บ่ไหวแล้วบ่ไหวแล้ว
อดบ่ได้แล้ว ความหอมของอันน่ะพริกแห้งคั่ว ข้าวคั่ว อันน่ะ เขาเอิ้นหยังเกาะเมืองไทยพ่งพริกลาบบ่ ที่ว่าเฮาปรุงซาโซปรุงอะนะทุกคน
อ๋อ
หอมมะนาวสดโอ้ยทุกอย่างน้ำข้ามเปียก
แม่นทุกคน มาใส่แบบกลมๆขนาด
เข้ากันหมดทุกอย่าง
เมนูที่แบบประหยัดข้าวเลยเพราะว่ากินเส้นก็อิ่มแล้ว
แซ่บแฮงทุกคน เข้าอันน่ะ ว่างชูเรากินกับผักสดนี่มันผักยังกระไดหมอ
แม่นแม่น ให้เป็นพวกสลัดกรอบไม่ยังสินะ ทั่วมากับซอส
แมวแมวแมว
เซะ
โซ
ตกใจ
แมวแมวทุกคน แมวกัดกัน
ครับแม่
บ่ผิดว่าแซ่บกว่าตำสำซะ
แม่นเป็นเมนูที่ว่า เพื่อกิน อันเรื่องตำมันเส้นหมี่เนี่ยบ้านโซ่มีมาแต่ดนแล้วเนาะ
แม่น
แต่เรื่องอันลาบยังบ่มีทุกคน
ตำเส้นก๋วยเตี๋ยว
อีกหนึ่งเมนูที่อยากลองบ่พิมพ์ ฮู้บ่เมนูหยัง กะเพรา
กะเพรายัง
กะเพราเส้นเล็กนี่แหละ เดี๋ยวมื้อหน้าโซ่สิมาเฮ็ดให้ทุกคนนะคะบ่พิมพ์ได้กิน ยังบ่เคยกินแต่เห็นเขาเจ้าเฮ็ดแล้วโอ้น่ากินแฮงบ่พิมพ์
เอาเส้นเล็กนี้ไปเฮ็ดผัดกะเพรา
แม่นแล้ว
ต้องลอง แล้ว EP ต่อไปเขาจัดเมนูของว่านบ่
แม่นแม่น
ก่อนบ่ ของว่านไทยโบราณ
นี่นะทุกคน
มันจะได้
โอ้ FC บ่ได้เคยกินก็ลองคอมเมนต์บอกเฮาเด้อทุกคนว่าทุกคนเฮ็ดกินแล้วกินแล้วรสชาติเป็นบ่ได้นะแต่สำหรับซาโซเองที่ว่าถึกปาก10 10เต็ม10เลยทุกคน
แม่น
แซ่บเพราะซาโซเป็นคนที่มัก เส้นอยู่แล้ว มักเผ็ดมักเค็มมักลักษณะพวกตำพวกหยังพวกนี้อยู่แล้วบัดนี้มามีลาบอีกทุกคนแห่งเด็ดเลย
ซาโซว่า
ถึกใจแฮง
ซาโซให้คะแนน10เต็ม10บ่พิมพ์ว่าให้11เลย แซ่บเกินนี่ เดี๋ยว บ่าวบิมขอถามนิดนึงว่า เมนูนี้อะมีมาแต่กี้หรือว่าเป็นเมนูอันน่ะหากะมาเริ่มแบบเฮ็ดใหม่เนาะเป็นสูตรใหม่บ่หรือจั่งใดนะ สูตรอาจจะเป็นแบบ เฉพาะอันลาบเส้นเล็กเนี่ยได้ทุกคน
แม่นๆ น่าจะประยุกต์มาได้กว่าปักซะโซขึ้น
อีกสิ่งหนึ่งบ่าวพิมลืมบอกว่า คำว่าลาบ เราบ่เคยกินลาบใส่น้ำตาล
แม่น
กับอันน่ะใส่น้ำมะขามเปียก
ใส่ น้ำมะขามเปียก
ทุกคน บ่คิดมันจะเข้ากันแบบนี้ นะ
เหมือนหอมแดงเหรอ
หอมแดงบ้านเราก็ใช้กัน
ลาบนะ
แต่ว่าเป็นจีเผาเอา
อืม
อันนี้คือแบบใส่สด ลาบอันอาหารลาวจะต่างกันหลายทุกคน
คล้ายแบบยำแต่บ่แม่น
ตัวนี้เนาะ อือฮึ
ยำลาบสิว่ะ
<coughs> น่าจะเป็นครึ่งๆกลางๆกับแบบว่าผมเว้าแหละ
มา
ระหว่างครึ่งกลางระหว่างลาบกับยำ
ว่าบ่เผ็ดอันนี้ก็เริ่มมาแล้วทุกคน
เผ็ด เบิ่งแต่ซอสใส่พริกนั่นแหละ มันจะได้ความกรอบของอันถั่วฝักยาวกับอันหัวหอม
บ่พิมพ์ที่ว่ากินหลายแฮงทุกคนเบิ่งบ่พิมพ์ที่ว่าไปครึ่งหนึ่งเลย
อือฮึ
ปกติบ่พิมพ์บ่ค่อยมักกินเส้นเดะ
แม่น เผ็ดส่ำใดก็ห้ามใจบ่อยู่ ลงหักอีกแล้วทุกคนเมนูนี้
แม่น
รสชาติที่ ซาโซเฮ็ดมื้อนี้คั่วมื้อนี้นะทุกคนปรุงมื้อนี้นะรสชาติของคนลาวกินเลย ว่าพิมพ์ว่าเฮ็ดขายแล้วเว้าแล้วอีกเฮ็ดขายได้ขาย100%เมนูนี้
แม่น
คำว่าลาบเส้น คนสนใจ100%เพราะว่าอยู่บ้านเรามันบ่มีทุกคนบ้านบ่พิมพ์โซบ่มีเมนูแบบนี้นะ
แม่น
เอาเส้นมาลาบ ถ้าเราติดป้ายเขียนว่า ขายลาบเส้นเล็ก เฮ้ยคนต้องสะดุดอยากลองแน่นอน
แม่น
แล้วเราก็เอารูปอันน่ะลาบเส้นนี่ขึ้นโซ บ่พิมพ์ว่าซะๆเราปรุง
ต่อไปจะบ่มีแต่เส้นลาบเส้นมาม่าลาบเส้นขนมจีนได้ปะนั้นต้องได้ลองหมดทุกเส้นทุกคน เฮานี่จะลองให้กินก่อนนี่นะ
นะ อื้อฮือ คนที่มักกินเส้นนี่ถึกใจแฮงไทยค่าย
อืม เฮาโซ่คนหนึ่ง เป็นหยังที่อยากเฮ็ดอาหารขายหลายแฮงทุกคน
อืม กินกับถั่ว
เพราะตอนนั้นก็เป็นความฝันอีกหนึ่งความฝันหนึ่งที่ว่าอยากเปิดร้านอาหารทุกคน
อืม
แต่บ่ว่า จะเกิดมื้อใด
สิมีโอกาสมื้อใด
แม่นถ้ามันได้สำเร็จมื้อใดบ่รู้เทื่อ
กินแบบยาวๆเลยทุกคน
ให้ทุกคน เบิ่งอยู่กล้องอาจจะเบิ่งแต่ซ้ำเก่าแต่ในตัวจริงนี่
หมดไปละช่องแทบละ
แม่น
เอาเห็ดไล่ นี่ เหงื่อแตกแล้วทุกคนเผ็ด
คล้ายแบบ มีคุกกับบ่แม่นเนาะบ่พิมพ์เนาะ มีคุกกินลาบสไตล์ลาบ
สุดยอด
พอดีลงตัวเลยทุกคน น้ำลาบก็พอดีซึมเข้าไปกับ พวกเส้นหมี่นี่ต่างๆทุกคน
โอ้โห ความเผ็ดเริ่มออกละ
ตอนซีมแล้วบ่เผ็ดทุกคนใจขึ้นใส่อีกบวงหนึ่ง
ไอพิมพ์หูดับหมดละ แล้วชอบเป็นคนผิดกินเผ็ดเผ็ดเก่งนะ
แล้วทุกคนก็จบไปแล้วกับเมนูลาบเส้นเล็กของเราในมื้อนี้เนาะถึงว่าก็ถือว่า เต็มอิ่มเลยทุกคนแซ่บแฮงถึกใจเซาโซ่แฮงจ้าโดยเฉพาะเบาพิมพ์ก็ถึกใจเบาพิมพ์แฮง ซึ่งตอนนี้เว้าไปแล้วก็บ่ได้ทุกคนลิ้นมันเริ่มแข็งแล้วเริ่มพันกันแล้วมันเผ็ดให้น่ะ
แซ่บลิ้น
จะได้คลิปนี้เซาโซ่กับเบาพิมพ์ก็ฝากทุกคนFC ทุกคนที่ว่าเข้ามาใหม่ก็กด Subscribe แล้วก็เบิ่งอย่าลืมเบิ่งโฆษณาเซาโซ่กับเบาพิมพ์ด้วยทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ว่าเราส่งคนเซตเมนูไทยเมนูได้ให้ทุกคนได้รับชมแล้วก็เราส่งคนได้ซิม นั่นไม่ว่าบ่พิมพ์
แมน
อ่ะ
มื้อนี้ก็เมนูนี้ก็ยกให้คือเก่า ถึกใจคือเก่าพี่น้องแซ่บหลายอาหารไทยทุกเมนูอ่ะ เจอกันคลิปต่อไปเดี๋ยวข้อออกไปกินน้ำก่อนทุกคนเผ็ดแห้งขอบพระคุณหลายๆเด้อขอทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วพบกันใหม่ทุกคนขอบคุณหลายๆ
ไปละ